จำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
โอเค Let's go
パーフェクトキーパーの名にかけてゴールは必ず守る。俺たちは負けるわけにはいかないんだ。
ในที่สุดก็มานะครับผมหลังจากผ่านนรกมาประมาณ 6-7 เดือนนะครับผมประตู ที่เขาบอกว่าเก่งพอๆกับวากาบายาชินะครับผม ที่เขาบอกว่าเป็นประตูที่เก่งพอๆกับวากาบายาชินะครับผมแต่ว่าในอีกคนละด้านนะครับผมเป็นประตูต่างชาติ meta ตัวใหม่เขาก็คือซีโน่เฮอร์นันเดส สโมสรสีแดงนะครับผมมาพร้อมกับท่าชกระลึกชาตินะครับผมท่าชกแบบความหวังของหมู่บ้านผมจะตั้งชื่อว่าท่าชกความหวังของหมู่บ้านกันแล้วกันเพราะตะเกียบมันถือว่าเท่อยู่นะครับผมมันจะมีเพื่อนร่วมทีมโผล่ขึ้นมามาพร้อมกับการต่อยบอลอันลือลั่นนะครับ 11,000 เจอกองหน้าบวก 12% ผมถือว่าบวกน้อยไปนิดนึงนะเมื่อเทียบกับความเก่งกาจของวากาบายาชิมีท่าชก 510 แดก stamina น้อยมาก 260 ว้าวอันนี้ดีบอล 3% อย่างง่ายนะครับผมคือง่ายมากๆแล้วก็ค่าบอลลอยสูง 15% ค่าบอลลอยต่ำ 15% ดังนั้นตัวนี้ก็คนละด้านกับวากาบายาชินะครับผมไอตอนแรกเนี่ยผมก็หมายมั่นปั้นมือนะฮะว่าอยากได้นะครับผมแต่หลังจากที่ผมไปอ่านรีวิวมาเนี่ยผมได้ยินมาว่ามันแตกเละเทะเลยครับผมคือโดนซันตาน่ายิงนอกกรอบก็แตกมิคาเอลยิงก็แตกโดนมิซากิทาโร่ยิง high speed tornado sky alpha แตกผมนี่หนานี้เลยโดนมิซากิยิง high speed แตกได้ไงอ่ะหมดอารมณ์ลงไปเยอะนิดนึงนะครับผมแต่ที่หมดอารมณ์เยอะไปมากกว่านั้นนะครับผมก็คือบรรดาตัวข้างตู้นั่นเองตัวข้างตู้ได้แก่นิตะชุนโง่ๆเลยครับตัวนี้โง่สัสๆไอ้เหี้ย meta อยู่2 วันนะครับผมสำหรับตัวนี้ซาไนเดอร์นะครับที่มันมาซะจนแบบว่ามันมาบ่อยมากไอ้สไนเดอร์กับไอ้ดีเอสสองตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรเคแลบนะครับผมโดยเฉพาะไอ้เหี้ยดีเอสนี่ตั้งแต่ผมเล่นเกมมา 6-7 เดือนนะมันมาประมาณ10 รอบได้แล้วอันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับคือผมจะให้ดูครับผมจะให้ดู DS ผมมึงดู DS กู มึงเตรียมตัวตำลึงได้เลย DS ผมมีบวก2ตัวนี้แล้วผมมีตรงนี้อีก5ตัว คือผมสามารถทำบวก4ได้2ตัวเลยอะสำหรับ DS อะกูไม่รู้เหมือนกันว่ามัน แต่ว่าผมจะบอกเลยว่าเคแลบช่วงนี้ไม่รู้ว่าฟอร์มตกเคแลบช่วงนี้ฟอร์มตกนะฮะนอกเหนือจากตู้นี้นะฮะไม่มีตู้อื่นให้เปิดเลยนะครับผมจะบอกไว้ให้ผมกะว่าผมจะให้สัก600บอล600ผมให้600ก็พอนะครับ600บอลได้ก็ได้ไม่ได้ผมก็ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยลุยกันเลยดีกว่านี่ครับผม 5% 0.42 ซีโน่เฮอร์นันเดสนะครับผม let's go 5% โอ้โหเนี่ยนกตัวเดียวนะฮะ 5% ครับ ไม่มีแจกไม่มีแถมไม่มีแลกแล้วก็เป็นตู้ Dream Collection เอ้ยไม่ตู้ Dream Festival ที่แบบว่าเป็นตู้โหดอะแถมตัวแบบในที่ค่าตู้ก็แบบคือเปิดมาได้แสงเนี่ยยังลุ้นยากเลยครับผมจะบอกไว้ให้เปิดมาได้แสงยังลุ้นยากเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหกิบไป100บอลแล้วครับ100บอลก็กิบแล้วครับอู้ ออกก่อนเจอกันจะเปิดต่อดีไหมเนี่ยเป็นการเปิดตู้ที่แบบ คือผมเองก็ ตู้ก็ยากตัวก็อะไรก็ไม่รู้ โอ้บอลหลอกอยู่แล้วหลอกเหี่ยวงะหลอกครับ150บอลผ่านไป เฮ้ยผมว่ายกเลิกดีกว่าว่ะตู้อะไรก็ไม่รู้อะตัวก็ไม่อยากได้ ผมว่าเราคอออฟดีกว่า มาแล้วสีส้ม มันเห็นกูจะเลิกเปิดมันมาเลยครับ200ตู้200บอล มาลูกเดียว200บอลนี่ครับผมมาลูกเดียวนะฮะ พอกูออกกูจะเลิกเปิด แม่งออกนะฮะ เปรี้ยงโคโหดดูมันเหมือนมันถีบหน้าผมเลยครับโอ้โหดูเคแลบมันเหมือนมันถีบหน้าผมเลยครับ นี่คือซีโน่เฮอร์นันเดส ซีโน่เฮอร์นันเดสครับแต่คนละเวอร์ชั่น อันนี้แล้วสีแดงเหมือนกันด้วย มันเหมือนมันถีบหน้าผมเข้าตรงเนี้ยเข้าใจว่าแบบถีบหน้าผมเลยเว้ยแต่ว่ามันหลอกผมไม่ได้นะมันจะให้ผมดีใจไงเข้าใจว่าแต่ว่ามันคนละสีคนละเหี้ยอะไรแต่ว่า สีแล้วอยู่สโมสรด้วยนะคือมันเป็นการแบบเดียวกันอะ โอ้เคแลบเนี่ยครับผม ตัวนี้หัดขวาทองคำหัดซ้ายชักว่าวมั้งตัวนี้ โอ้250บอลได้สีโน่โง่ๆตัวเดียวงั้นหรือ ผมว่าผมเปิดอีก multi เดียวนะ ถ้ามันไม่ออกผมว่าผมยกเลิกดีกว่าผมไปดราก้อนบอลเลเจนด์ไปเปิดตู้ยำช้าดีกว่าไอ้เหี้ยอย่างน้อยมีฟรีเซอร์มาโบ๊ะบะให้ได้มันหน่อยไอ้เหี้ย พุ่งตรง300บอลคิดว่าทำตังหล่นไปก็ได้เนี่ยผม แม่งมาดูเลยพอผมบ่นแล้วแม่งมาเว้ย เฮ้ยไม่มาว่ะไม่มาไม่มาไม่มา โอ้300บอลไม่ออกนะครับ อีกสักหน่อยหนึ่งวะ ตู้มัน 5% ครับ โอ้พอเลิกครับเลิกครับกูเลิกครับ เลิกครับเลิกเปิดครับ เลิกเปิดอีกสักหน่อยหนึ่งมา ไอ้เหี้ย500บอลไหม กลมๆลูกกลมๆโอ้โหไอ้เหี้ยกูออกเกมเลยละกัน กูออกเกมกลางคันแบบนี้เลยละกันกูไปดราก้อนบอลเลเจนด์ดีกว่าไอ้เหี้ยไป มาเปิดนี่ดีกว่าไอ้เกมพันนั้นนะปล่อยมันไปวันนี้มันนี่มีตู้ใหม่มาวันเดียวกับเคแลบเลยนะผมเป็นยำฉากับลันจิผมจะให้ดูนะฮะตู้ยำฉากับลันจินะครับผมโอกาสออก Sparking 10% เคแลบแม่งโอกาสออก 5% ไอ้เกมเฮียนี่ออก 10% นะครับผมตัวหน้าตู้นะฮะ 1% ไอ้เฮียเคแลบ 0.42% ตู้นี้นะครับผมการันตี Sparking ทุก step คือ1 step มี SSR แน่ๆทุก step ครับสำหรับตู้นี้ยำฉากับลันจินะฮะ แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวขอไปเปิด นี่ก่อนแล้วกันนะฮะนี่ก่อนแล้วกัน Big Tank Super Tank นะฮะฟรีฟรีฟรีเลย เสียงดังไปเบาไปปะ โอ้ของฟรีน่าจะลุ้นยากว่ะดูทรงแล้ว ลุ้นยากนะครับผม เอ๊ะแตก เฮ้ยมีเบจิต้ามาช่วยไอ้เหี้ย Final Flash คามิคามิฮ่า เปี้ยงเอาไว้เจ้าซื้อนะครับผม ปัง
私の真の力を披露してあげましょう。
ฟรีเซอร์นะครับผมโอ้โหตัวไหนไม่รู้แต่คือ SSR ไอ้เหี้ย ออกบ่อยอ่ะเนี่ยผมเวอร์ชันไหนไม่รู้อะ เวอร์ชันไรวะน่าจะกลวงป่ะ ผมว่าเวอร์ชันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น Happy Weekend นะฮะ Sparking 50% นะครับผมโอ้โห 50% ของคนของบันได จะเหมือน 50% K-Lab ปะเนี่ย ฮะ 50% K-Lab ไม่ออกแต่ 50% บันไดออกครับผม มาครับ อันนี้คือ 50% แท้ครับไม่ได้ 50% เทียม นะครับผม มาครับ นี่คือเกมที่รักเราครับผมไม่ใช่เกมที่เรารักแต่เป็นเกมที่รักเราเรามารักคนที่รักเราดีกว่าโอ้โหเบจิต้าไอ้เหี้ยเวอร์ชันแรกเลยสัตว์โอเค นะครับผมมาดูนะตัวนี้กันนะครับผม ยำฉานะฮะนี่คือตัวหยำดูหน้ามันนะครับผม
ちょこまかと
สู้ไม่ได้ล็อกเก็ตยิงแม่งไปเลยละกันนะครับผมถามว่าปัญญาอ่อนไหมก็อาจจะ
こいつを受けてみろ。
<laughs> แล้วก็มีลันจีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น2ตัวใหม่ Sparking แต่ว่า2ตัวนี้เนี่ยถามว่าเอามาน่าเกลียดไหมมันก็ไม่น่าเกลียดนะเนี่ยอย่างลันจีเนี่ยมัน buff element red นะฮะคือ buff สีแดง 30% เลยนะเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน buff 40% เลยนะถ้าเกิดว่ามันไปถึง6ดาวอ่ะมัน buff 40% สีเขียวสีเหลืองแล้วก็ดราก้อนบอลซาก้าว้าว แล้วก็ตัวหลังตู้นะครับผมมีเบจิต้าซูเปอร์ไซย่านะครับผมมีเมทัลคูลเลอร์นะครับโอ้ตัวนี้เท่มาก ท่ามันนะฮะ เหยียดเค เสกมาจากไหนวะ มีโกเทนคิดนะฮะมีทรังคิดนะครับผมโกฮังผู้ใหญ่นะฮะมีซูเปอร์บูนะครับผมแล้วก็มีราชาปีศาจพิกโกโลนะฮะตัวนี้ทำเซนไขได้ด้วยไหมเหรอใช่ไหมแล้วก็มีบาด็อกตัวนี้ก็ทำเซนไขได้เนี่ยครับผมซุปเปอร์ซิยาบาด็อกแล้วก็มีผู้เฒ่าเต่าตัว Extreme ตัวใหม่ ป่ะลุยกันเลยดีกว่านะฮะมันไม่มี step นะมันเปิดได้เรื่อยๆมันการันตี Sparking ทุก step นะครับผมก็คือทุก step อะมีไฮไลท์อยู่แล้วล่ะนะครับผมมาแน่ๆตัวใหม่จะมาหรือเปล่าแค่นั้นเองอะ โอ้โหมาถึงเป็นอวกาศแล้ว แบบนี้การันตีน่าจะ2ตัวนะฮะ น่าจะ2ตัวโกคูกับฟรีเซอร์โกลเด้นต่อยกันบนอวกาศครับ คาเมคาเมฮา ย่า โอ เค ตัวใหม่มาไหม โอ้โหเป็นซูเปอร์ไซย่าบาด็อกนะครับผม ตัวนี้ทำเซนไคได้เก่งปะวะ เก่งปะวะแชท มาอีกตัว พ่อมึงตายมา2ตัวเหี้ยต้องอย่าถ้าไม่เก่งนี่ร้องนะเนี่ย ถ้าไม่เก่งมันก็จะดูแปลกๆนะมันเก่งไหมเนี่ย เฮ้ยมา3ตัว โอ้โหราชาปีศาจพิโกโล นะครับผม ราชาปีศาจพิโกโล4ตัว โอ้เบจิต้ามาอีกหนึ่งโอ้โห Sparking มา4ตัว เย็ดเก้แต่หน้าตู้ยังไม่ออกนะครับมาถึงก็3ดาวเลยเนี่ยผมสลับบาด็อกนะฮะ 21% ซุปเปอร์ไซย่าป้องกันการโจมตีนะฮะไม่ดีนะฮะไม่ดีครับยังไม่ดีครับยังไม่ดีอ่ะนะครับ โอ้เก่งเลยเหรอว้าว คือมันมีฉากอยู่แล้วล่ะนะครับผมเพราะว่ามันการันตีไงเข้าใจปะ มันการันตี Sparking ทุก step ครับ ไป ฟรีเซอร์บอกเลยว่าแตกทุก step แน่นอน เพราะว่ามันการันตีอะยังไงมันก็ตายอะอาจจะเป็นตัวเดียวนะฮะมันดูธรรมดาเกินไปนะฮะ ไม่มีอวกาศนะครับผมไม่มีอะไรมีแต่ซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็ชนะนะครับผม ขอหน้าตู้มา ลันจิมาก่อนเลย แล้วก็ยำฉานะครับผม
バビディ様の
ดาบูล่านะฮะเอ้ยผู้เท่าเต่าอ่ะมาปะผู้เท่าเต่ายังไม่มาผู้เท่าเต่า รีคูม เปี้ยงมาเป็นเบจิต้านะครับผมโอ้โหเบจิต้าไอเบจิต้าเวอร์ชันนี้แม่งเป็นไงบ้างวะ work ปะเนี่ย 26% นะฮะ Saga from the Movie หรือว่าแท็กซุปเปอร์ไซย่าพลังป้องกัน blast โอ้โหไอ้เหี้ย ไหวปะเนี่ยตัวนี้ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยตัวเนี้ยไหวปะเนี่ยเพื่อนนะครับผมดูไม่น่าไหวนะฮะเบจิต้าตัวนี้ไม่น่า work ครับ ไม่น่าดีป่ะ เบจิต้าตัวนี้
おめえはオラに。
มีเมฆสีทองนะผมกับดาวนาเมกกำลังจะระเบิดเนี่ยครับผม บอลเกงกิชาร์จพลัง ไป อีเค มันบอกไปแล้วมึงอย่าพูดคำนี้โกคูเดี๋ยวกูตบให้สัตว์ คำนี้อย่าพูดขอร้อง โกหังตอนเด็กนับปะ แอนดรอย20
手間かけ
ลาดิช
平和を守
เนลเนี่ยผม
諦めんぞ。
เฮ้ยมันมีตัวเดียวเหรอบอลเกงกีอ่ะเฮ้ยบอลเกงกีออกตัวเดียวว่ะ
มันบอกไปแล้วมึงอย่าพูดคำนี้โกคู เดี๋ยวกูตบให้สัตว์
ยามเช้า ยามเช้าออกแล้วนะครับผม จริงๆก็คือ อยากได้ลันจีโอ้ย โอ้บาด็อกออกมาโอ้โหไอ้เหี้ยบาด็อกนี่ผมได้3ตัวแล้วนะฮะ ยามเช้ามานะครับผม โอ้ย1พอร์ต ไม่แปลงร่างว้าวดูเกลือมากๆนะฮะแต่ว่าการันตี sparking อาจจะเป็น fake out นะครับผม
オラの全
แต่ว่าแพ้ แต่ตัวออกนะครับ ขอลันจิแพ้นะครับ โอ้ fake out นะฮะอันนี้ fake out ครับ อาจจะเป็นตัวดีหรือเปล่า แล้ว fake out อ่ะหลอกผม ไม่เอาเบจิต้านะ ไม่เอาเบจิต้า
負けるわけには。
ไม่เอาเบจิต้า
さっさと殺
ไม่เอาเบจิต้า เฮ้ยเดี๋ยว เฮีย
全
โกเทนนะครับผมโอ้โห ผมนึกว่าจะไม่ออกแล้วเอ้ยโอ้โหเปิดมาห้าครั้งแล้วนะฮะลันจียังไม่ออกนะออกแต่ยำฉานะครับผม เว้ยจริงๆผมอยากได้ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับ ยำฉาไอ้เหี้ยตัวแบบตัวละคร สุดจะขี้เลื้อนน่ะได้ว่าในการ์ตูนน่ะ ตัวละครแบบ ตัวแบบน่าสงสารแล้วตัวนั้น ตัวคุยๆนะฮะ ตบแล้วก็ตุยท้องนะครับผม ไป ลันจิขอลันจิแล้วเราจบเลยนะฮะจบเลยครับจบเลยครับ เร็ว
どうやって
โดโดเลียคุณโดโดเลีย อูลัง
かなりの
แต่ว่ามันเป็นตัว extreme นะร่างปีศาจร่างมาร
オラに任せろ。俺もちゃんと腕は。
คูลิลิน
からきゃ。
อ๋อยอ๋อ เฮ้ยมันออก step มันออกเฉพาะการันตีอย่างเดียวเลยนะห่วยเอ้ยเบอร์ด็อกโอ้โห มันได้เยอะมากเลยนะเบอร์ด็อกโอ้โหเบอร์ด็อกกี่ดาวเนี่ย เซลล์จูเนียร์กูล่อไป7ดาวแล้วกูน้ำเป่า โอ้เบอร์ด็อก6ดาวไปแล้วนะครับผมโอ้โห6ดาว กลายเป็นเก่งไปเลยครับตอนนี้พอมัน6ดาวนะฮะได้ตัวตะกี้มา C Ability Level 3 buff 23% กับซูเปอร์ไซย่าพลังโจมตีกับพลังป้องกันกลายเป็นเก่งไปเลยครับคือได้เยอะจนเก่งไปเลยครับเอาอีกตัวหนึ่งเซนไคเลยมาไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอีกตัวหนึ่งเลยมาอีกตัวหนึ่งทำเซนไคเลย มา
オラが相手だ。
俺にやらせろ、カカロット。
โอ้ย เอาไว้เบจิต้าออกแต่กูไม่อยากได้เบจิต้านะลันจิ
これで終わりだ。ビッグバン。
คือมันเก่งมาเลยเดี๋ยวเราทำเซนไคให้มันเก่งไปเลยดีกว่านะฮะถ้าเกิดว่าเราได้โอ้ยจะทำเซนไคมันเหนื่อยมากเลยอ่ะหรือไม่ก็คือตัวใดตัวหนึ่งมานะไอ้เหี้ย แต่ขอบาด็อกดีกว่าลันจีนะตอนนี้ผมบอกไปเลยนะ <laughs> บาด็อกดีกว่าแล้ว
俺の
การันตีอยู่แล้วทุก step ครับแต่อาจจะแบบตัวไม่ดีนะฮะหลังตู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีลุ้นบาด็อกครับ step นี้
เอาไว้เบจิต้าออกแต่กูไม่อยากได้เบจิต้านะแต่กูไม่อยากได้เบจิต้านะ
ไอ้เหี้ยเบจิต้า oh my god เฮ้ยเริ่มเหี้ยแล้วนะครับ8 step แล้วครับผม 8,000 เพชร ได้ทุกอันนะฮะแต่ว่ายกเว้นลันจีกับยกเว้นลันจีนะครับผมจะบอกว่าเบอร์ด็อกเราไม่ได้ก็ไม่ใช่นะครับผมโอ้โห มันเก่งไปแล้วครับเบจิต้ามันเก่งไปแล้วเอาจริงถามว่ามันเก่งไหมคือผมแค่ไม่อยากได้เฉยๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งคือเบจิต้าเนี่ยมัน buff 30% นะฮะ tag movie กับ tag ซูเปอร์ไซย่าพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน 30% แล้วก็ใครมาจาก movie บวกอีก 15% แต่คือผมไม่แค่ไม่อยากได้มันเฉยๆไง
おめえをぶっ倒す。
เมฆสีทองเบจิต้ามาเองอีกแล้วมาอีกแล้วมึงไงไอสัตว์ตะกี้ลูกมึงก็มา
俺にやらせろ、カカロット。
ไอ้ลูกมึงก็มาตะกี้ทั้งวะ
これで終わりだ。ビッグバン。
ตะกี้โกเทนตะกี้โกเทนนะครับผมมึงแอบไปตีท้ายครัวจีแต่เมื่อไหร่นะ
ビッグベジッタの偉大なる力を見て。
คูเลอร์โอ้โห ไม่อยากได้ว่ะ คูเลอร์ยิ่งไม่อยากได้เลยตัวใหม่นะฮะตัวใหม่ครับ
お前は
เฮ้ยใหม่ตัวดิ ใหม่ตัวใหม่ตัวนะครับผม เฮียคุริลิน เปรี้ยงไปไซไบแมน โอ้โหแม่งมาทุกตัวเลยว่ะแม่แชทตอนเนี้ยเฮียโกฮังตัวนี้แม่งบวก3แม่งบวกแม่ง6ดาวไปแล้ว 28% ไฮบริดไซย่าแล้วก็ซันแฟมิลี่ไอ้เฮียคือทุกตัวผมแม่งเก่งหมดแล้วอะ10 step ผ่านไป นะครับผมลันจิยังไม่ออกลันจิพูดตรงๆนะผมไม่อยากได้แล้วนะฮะผมรอบาดออีกตัวหนึ่งแล้วไก่ปูเลยครับ ลันจิพูดตรงกูไม่หาเลยครับ ถามว่ากลวกไหมผมว่าน่าจะ กลวกอะมั้งเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยขอบาด็อกตัวเดียวแล้วจบเลยอะแบบนี้แม่งเหมือนมันขี้ไม่สุดอะเสมออีกยัดแม่ มันขี้ไม่สุดเลย เฮีย วิส โอ้กูแตกอีกโอ้โห สปาร์กิ้งมาแน่ๆแต่น่าจะเป็นตัวธรรมดานะ บาด็อกแล้วบาด็อกแล้ว กูไม่เอาแล้วโกเทนคูเลอร์เฮียอะไรเงี้ยพิโกโลอะไรเงี้ยไม่เอาแล้ว บาด็อกแล้ว โกฮังอะไรเงี้ยไม่เอาแล้ว
もうよし。
ปังปีนาศปังปีนาศแค่นี้ก็บอกไปแล้วว่าเราจะได้อะไรนะฮะ
こもしないわね。
เร็ว เปรี้ยง โอเค โอเค โอเคโอเค จบเนี่ยผม7ดาวรอเซนไคเอาไว้เค้น เนี่ยผม พอแล้วนะฮะลันจิไม่เอาไก่ปูเลยครับไก่ปูครับพอเราก็กดไปเกินกว่าที่เราคิดนะฮะเรากดไป12ครั้งแต่ว่า อย่างน้อยเราก็ได้อะไรมานะครับผมคือเมื่อตัวนี้สลับตัวลงมาเนี่ยเปลี่ยนกับเพื่อนเนี่ย damage ที่ได้รับลดลง 20% นะครับผมว้าวแล้วก็มี buff นะครับผม50วินาทีแรกนะฮะให้กับตัวเองก็คือ buff ดังนี้บวก damage อีก 30% ต่างหากแล้วก็เพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ด 30% เด้งเลือดนะครับผมโอ้โห cancel ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ Another member is hit with enemy strike โอ้โหเชี่ยวอย่างโหดเลยอะคือบวก 10% damage ในทุกๆครั้งที่เพื่อนร่วมทีมของเราอะโดนตี โดยการโจมตีโดยลูกพลัง special move stun สูงสุด 50% ครับโอ้มึงตาย มันตีแรงขนาดไหนกันเนี่ยตัวเนี้ย คือผมว่านะดีกว่าลันจิกับยำชายใช่ไหม <laughs> คือเปิดได้ตัวเนี้ยมาทำเซนไคได้เนี่ยผมว่าแม่งดีกว่าลันจิยำฉายที่อะไรอีกนะจริง เนี่ยผมดีกว่าตัวพวกนั้นอีกนะครับให้ดูวันนี้ครับนี่คือผลของการฟาร์มแบบหลังขดหลังแข็งนี่คือ Android 21 14 ดาวเซนไค14 ดาวนะฮะเซนไค7เนี่ยผมบอกเลยว่าหลังขดหลังแข็งนะฮะตัวนี้เมียครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเมียครับตัวนี้เลเวล3ก็อัพใกล้เสร็จแล้วนะครับ เลเวล4นอกนั้นยังไม่ได้อัพเลยดีกว่าประมาณนั้นนะฮะนอกนั้นเรียกได้ว่ายังไม่ได้อัพนะฮะ เฮ้ย มึงอะแหละ ดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า ว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีก นี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยัง กดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ ทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะ ยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหม ก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียว ไปแล้วเว้ย